อยากจะบอกว่า Exosome ตัวนี้มันดีตรงที่ว่า feeling ในการฉีดอะตอนที่กดยาอย่างเงี้ยครับ มันจะรู้สึกแค่ถึงความเจ็บของความแหลมของเข็ม แต่ตัวยาไม่ได้แสบ Exosome เนี่ย chill Victory M เนี่ยจะมีข้อดีในแง่ของความความตรงไปตรงมาของยานะครับคือค่อนข้างมั่นใจได้ว่าแบบทุกอย่างได้ได้เต็มได้ได้ของจริงแน่นอน
ครับ ครับผม
ใช่ครับ
สวัสดีครับ ถังเบียร์ AF สิบ นะครับ วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ Victory M Clinic นะครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมมีปัญหาผิวหน้าจับไปเนี่ยแบบโอ้โหไม่ฟูไม่นุ่มเลยนะครับ แล้วก็รูขุมขนกว้างที่สำคัญคือแต่งหน้าไม่ติดนะครับ เวลาผมจะไปขึ้น stage ร้องเพลงหรือว่าไปทำงานเงี้ยแต่งหน้ายากมาก ผมก็เลยโทรหาพี่หมอนัทว่าเอ้ย พี่หมอนัทครับ มีตัวไหนที่จะช่วยผมได้บ้าง วันนี้พี่หมอนัทก็เลยแนะนำเป็น Exosome นะครับ ซึ่งเป็นสารสกัดจากน้ำคร่ำเด็กทารกนั่นเอง ที่สำคัญคือฮอตมากๆ แล้วก็ฮิตมากๆเลยที่ประเทศเกาหลีนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่เนี่ยมี ผมอะเป็นคนกลัวเจ็บมาก ผมก็เลยถามพี่หมอว่าพี่หมอครับ เราใช้เข็มจิ้มหน้าอะไรแบบนี้เราจะเจ็บไหมครับ พี่หมอบอกว่าที่นี่เรามีเครื่องยิงชนิดพิเศษด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เครื่องยิงจะเป็นยังไงที่ Victory M Clinic ครับ
สวัสดีครับมนัส Victory M Clinic นะครับ วันนี้อยู่กับน้องถังเบียร์
สวัสดีครับพี่หมอนัทครับสวัสดีครับ
ได้ครับวันนี้ปรึกษาเรื่องอะไรดีครับ
วันนี้นะครับผมก็มีปัญหาเรื่องผิวครับหน้าแบบหน้าไม่นุ่มเลย
อืม
แล้วก็รูขุมขนกว้างครับผม
อืม ใช่ครับ เวลาที่เราอายุเยอะขึ้นนะครับ แบบว่าคอลลาเจนมันจะเริ่มจัดเรียงตัวห่างขึ้น มันก็จะมีการแบบความกว้างของรูขุมขน แล้วก็ความเสื่อมของคอลลาเจนทำให้ผิวเริ่มดูหย่อนคล้อย ดูไม่เด้งเหมือนเดิมเนี่ยครับ วันนี้เราจะพาน้องถังเบียร์มาแก้ปัญหาเลย ด้วยตัวที่กำลังเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับ ก็คือตัวของ Exosome นะครับ เป็น Exosome ที่หมอเกาหลีทุกคนในกังนัมใช้นะครับ ตัวนี้ดีมากเลย คือได้สอบถามข้อมูลไปที่หมอที่เกาหลีแล้ว บอกว่าตัวนี้ที่เกาหลีคือนิยมสุดๆ ตัวนี้มันจะเป็นสารสกัดนะครับจากน้ำคร่ำของเด็กทารก
อืม
ซึ่งมันมีแก่นของเซลล์ก็คือตัว Exosome เนี่ยอยู่ข้างใน
ครับ
แล้วก็มันจะช่วยกระตุ้นให้เซลล์ผิวหนังของเราเนี่ยนะครับ ซ่อมแซมตัวเอง จัดเรียงใหม่
อืม
อ่า มีความแบบเหมือนสดชื่นขึ้น เหมือนกับแบบว่าเซลล์ที่เริ่มแบบจะตาย
ครับ
จะแบบจัดเรียงอยู่ไม่ดีไง ก็จะถูกฟื้นฟูหมดเลยนะครับ ตัวของ Exosome นะครับ มันจะมีส่วนประกอบ สอง อันนะครับ จะมีในส่วนของ อันนี้เขาเรียกว่า เอช เอ Solution มันจะมีพวกสารอาหารอยู่ใช่ไหม แต่ว่าตัวเนี้ยที่สารสกัดจากน้ำคร่ำเด็กเนี่ยจะเป็นตัวของ powder ก็คือเป็น Exosome
ครับ
คือแก่นของ Exosome อยู่ในนี้ เราก็จะได้ทั้งตัว Exosome แล้วก็ได้ทั้งตัวสารอาหารอื่นๆนะครับ ไฮยา วิตามิน growth factor ต่างๆ
อื ม
มัน combine รวมกัน อ่า แล้วเราก็พิเศษก็คือเราจะต่อกับเครื่อง Vital Injector ทรี เครื่องนี้เป็นเครื่องรุ่นล่าสุดเลยที่สามารถที่จะแบบผลักตัวยาได้ละเอียดนะครับเซตความลึกได้
ครับ
เซตจำนวนยาได้ ทุกจุดที่ยิงเข้าไปเนี่ยจะ balance เท่ากันหมดเลย ถ้าเป็นมือคนเนี่ยเดี๋ยวก็ตรงนี้ยาเยอะยาน้อยตรงนี้ลึกตื้น
ครับ
ถ้าเราใช้เครื่องนี้ปัญหาทั้งหมดคือจบเลย ใช่ครับ
อืม ก็จะมีความ stable ในการฉีดขึ้นด้วย
ความ stable ในการฉีดจำนวนยาที่มันแบบแน่ชัดนะครับแล้วก็ของ
ครับ ครับ
Victory M เนี่ยดีอย่างหนึ่งคือเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยเราสามารถเช็คทุกอย่างได้ว่ายาได้ครบนะครับ
ครับ
เป็นยาแท้มีอย.
มีอย
มีบาร์โค้ดมีอะไรเรียบร้อย เพราะว่าบางที่เนี่ย ใช้ยาปลอมอ่าหมกเม็ดก็คือต้องระวังเรื่องนี้
อืม
Victory M เนี่ยจะมีข้อดีในแง่ของความความตรงไปตรงมาของยานะครับคือค่อนข้างมั่นใจได้ว่าแบบทุกอย่างได้ได้เต็มได้ได้ของจริงแน่นอน
ครับ ครับผม
ใช่ครับ เริ่มเลยนะครับ ตัว injector เนี่ยมันจะมีแรงดูด มันจะจับเนื้อขึ้นมาให้ชิด แล้วพอเรากดยิงเนี่ย อ่า มันจะเป็นการผลัก exosome ลงไป เป็นไงครับ เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บเลยครับ
อาจจะมีรู้สึกแหลมๆบ้างครับ แต่ว่าอยากจะบอกว่า exosome ตัวนี้มันดีตรงที่ว่า feeling ในการฉีดอ่ะ มันดี เพราะว่า ตอนที่กดยาอย่างเงี้ยครับ มันจะรู้สึกแค่ถึงความเจ็บของความแหลมของเข็ม แต่ตัวยาไม่ได้แสบ
ใช่ครับเพราะว่ายายายาไม่รู้สึกว่าปวดหรือแสบ
คือ ใช่ มันจะมียาบางชนิดที่แบบ ต่อแล้วยิงเนี่ยเราเจ็บมาก เพราะว่าตัวยาก็ตัวยาก็เจ็บแต่ exosome เนี่ย chill Injector ทรีเนี่ยมันก็จะแบบเหมือนกระจายความลึกความละเอียดได้ทั่วเลยแบบ ในปริมาณยาที่เท่ากัน ปริมาณความลึกที่เท่ากันนะครับ จริงๆตัวหมอเองก็เชียร์ให้ใช้เครื่องฉีดนะ เพราะว่าถ้าฉีดมืออ่ะมันงานมันก็จะไม่ละเอียดครับ นี่มันอาจจะมีเลือดออกบ้าง แล้วก็มีการแบบ สูญเสียตัวยาบ้างประมาณแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย เพราะมันติดปลายเข็ม แต่ว่าเราสามารถที่จะเกลี่ย เกลี่ยตัวยาลงไปได้ครับ เพราะว่า exosome เนี่ยมันมันมีความสามารถในการแบบ ผ่านทะลุผิวได้ดี เอียงหน้ามาหน่อยนะครับ คือการที่ยามันค้างอยู่บนผิวอะครับ พอเราวนๆเกลี่ยๆลงไป มันก็สามารถที่จะซึมเข้าไปได้เลย exosome มันดีตรงนี้แหละ มันเป็นแบบ particle มันเล็กครับ มันจะแบบ ซึมผ่านได้ เป็นยังไงบ้างครับ ความรู้สึกหลังฉีด exosome ทันที
อืมสำหรับผมนะครับผมรู้สึกดีมากครับเพราะว่าอย่างตัวผมอะครับจะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้เกียจมากกับการที่จะต้องมาทา skincare ทุกวันเนี่ยครับผมว่าตัวเนี้ยเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยแล้วก็รู้สึกได้ว่าตัวยามันเข้าจริงๆอย่างตัวบางตัวเนี้ยครับเวลาผมฉีดเข้าไปผมรู้สึกว่าโอเคมันก็แค่เคลือบข้างหน้าผิวเดี๋ยวพอเรา ล้างหน้าก็จบแล้ว แต่ว่าตัวนี้ผมรู้สึกได้ว่ามันเข้าไปในผิวจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าผิวมันฟูขึ้นตั้งแต่หลังทำทันทีครับ อันนี้คือความรู้สึกจริงๆนะที่ผมรีวิว ผมรู้สึกได้ว่ามันแบบ มันได้เต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงครับ
จริงๆผลจะรู้สึกได้ตั้งแต่หลังทำจริงๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอตัว Exosome มันทำงานแล้วตัวเซลล์มันแบบซ่อมแซมอะไรเนี่ยในประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันจะรู้สึกว่ารูขุมขนชิด กดไปแล้วนุ่ม แล้วก็แบบผิวดูเนียนนะครับ เวลาเกลี่ยพวกเครื่องสำอางเงี้ยมันจะไม่มีรอยแตกเลย มันจะแบบเนียนไปเลย จริงๆผลทันทีก็รู้สึกได้บ้างเพราะว่ายามันก็จะ active เลยเนาะ แต่ว่าแบบเนี่ยเดี๋ยว follow อีกสัก เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับก็จะรู้สึกดีขึ้น ส่วนข้อปฏิบัติตัวก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยครับ รูเข็มเนี่ยจะปิดเร็วมาก คิดว่าประมาณ วันนี้คืนนี้แบบไม่กี่ชั่วโมงก็สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้เลย แต่อาจจะต้องหลีกหนีความร้อนเหมือนกัน เพราะว่าตัวยาพวกนี้มันก็จะไม่ค่อยชอบความร้อน มันก็จะรบกวนการ active ของมันในช่วง เจ็ดถึงสิบสี่ วันแรกครับ อาจจะแบบห้ามเข้าซาวน่า steam ห้ามยิงเลเซอร์อีกสัก สิบสี่ วัน แต่ว่าถ้าเป็นไอน้ำไดร์ผมหรือว่าอาบน้ำอุ่นอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าห้องซาวน่า steam ที่ความร้อนสูงหรือเครื่องเลเซอร์ที่มาปล่อยความร้อนใส่หน้าขอเป็น สิบสี่ วันแล้วกันครับ ค่อยทำเพื่อให้ Exosome ได้ออกฤทธิ์เต็มที่ แล้วก็ขอฝากโปรแกรม Exosome ที่ Victory M Clinic นิดนึงนะครับ เจาะเครื่อง Injector ทรี นะครับ รวมค่าหัตถการ รวมค่ายาชา รวมตัว Exosome ได้เต็มนะครับ ยาแท้ทั้งหมด เรียนเชิญที่ Victory M Clinic นะครับ จองมาได้เลย รับรองว่าชอบ <laughs>